ตอนนี้เราอยู่ที่แบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายนะครับ หน้าที่ 113 นะครับ โจทย์ข้อที่ 4 5 แล้วก็ 6 เป็นโจทย์เรื่องของเวลาเหมือนเดิมครับ ข้อที่ 4 นักฟุตบอลฝึกซ้อมทุกวันวันละ 1 ชั่วโมง 30 นาที เป็นเวลา 2 เดือน 4 วัน นักฟุตบอลใช้เวลาฝึกซ้อมทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับ รอข้อมูลลงไปครับ นักฟุตบอลฝึกซ้อมทุกวันวันละ 1 ชั่วโมง 30 นาที เอามาจากโจทย์เลยนะ วิธีทำของเรา ในเวลา 2 เดือน 4 วัน 2 เดือน 4 วันคิดยังไงครับ เราจะทำการแปลงให้กลายเป็นวัน ฉะนั้น 2 เดือนก็คูณด้วย 30 นะครับ 4 เอามาบวกนะครับ เพราะ 4 เป็นวันอยู่แล้ว ก็จะได้ 60 บวก 4 ก็คือ 64 วันนะครับ นักฟุตบอลใช้เวลาฝึกซ้อมเท่ากับ เรารู้แล้วว่าฝึกซ้อมอยู่ 64 วันใช่ไหม วันละ 1 ชั่วโมง 30 นาที ฉะนั้นเราจะเอา 1 ชั่วโมงไปคูณด้วย 64 วัน แล้วก็ 30 นาทีไปคูณด้วย 64 วันเหมือนกัน มันคนละหน่วยนะ หน่วยของชั่วโมงกับหน่วยของนาที ฉะนั้นเลยต้องแยกคูณนะครับ ก็เลยต้องแยกคูณกันไป ฉะนั้นก็จะได้1คูณ64 ชั่วโมง แล้วก็ 30คูณ64 นาทีนะครับ ชั่วโมงก็จะได้ 64 ชั่วโมง ส่วนนาทีจะได้ 1,920 นาทีนะครับ เราแปลงกลับให้ในส่วนของนาทีกลับมากลายเป็นชั่วโมงครับ ก็จะได้ 32 ชั่วโมง ฉะนั้นเราได้ชั่วโมง 2 อัน ก็ต้องเอามารวมกันนะครับ 64 ชั่วโมง รวมกับ 32 ชั่วโมงก็คือบวกครับ ก็จะได้ 96 ชั่วโมงครับ ข้อนี้ตอบ 96 ชั่วโมงครับ ข้อที่ 5 นะครับ จากโจทย์ข้อ 4 นักฟุตบอลใช้เวลาฝึกซ้อมทั้งหมดกี่วันนะครับ เราได้จำนวนชั่วโมงมาแล้วคือ 96 ชั่วโมงใช่ไหม เราบอกเขาไปครับ นักฟุตบอลฝึกซ้อมใช้เวลาเท่ากับ 96 ชั่วโมงครับ ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยมี 24 ชั่วโมง ใส่ลงไปในวิธีทำนะครับ เนื่องจาก 1 วันมี 24 ชั่วโมง ดังนั้น 96 ชั่วโมง จึงคิดเป็นกี่วันครับ ใช้ 96 หารด้วย 24 นะครับ 96 มันเป็นชั่วโมง 24 ก็เป็นชั่วโมงหารแล้วจะกลายเป็นวันครับ ได้คำตอบมาคือ 4 ตอบเป็นวันนะครับ ฉะนั้นสรุปว่านักฟุตบอลใช้เวลาฝึกซ้อมทั้งหมด 4 วันครับ ตอบข้อนี้ 4 วัน ข้อสุดท้ายแล้วครับ ของแบบฝึกหัดในเล่มที่ 1 ของป.4 ของเราตรงนี้นะครับ ข้อที่ 6 ใช้เวลา 2 ปี 5 เดือน ช่างป้อมต่อเรือได้ 10 ลำ 2 ปี 5 เดือนนะครับ ต่อเรือได้ 10 ลำ ช่างป้อมใช้เวลาต่อเรือเฉลี่ยลำละกี่วันครับ ใส่ข้อมูลที่เรารู้ไปก่อนนะครับ แล้วทำการแปลงตรงไหนได้เราแปลงนะครับ อันดับแรกเลยเราจะบอกนะครับ 1 ปีมันเท่ากับ 12 เดือนนะครับ ฉะนั้น 2 ปี 5 เดือนเราก็จะเอา 2 ปีนะครับไปคูณด้วย 12 ครับ แล้วก็ไปบวกด้วย 5 เดือนอีกทีหนึ่งครับ ก็จะได้ทั้งหมด เท่ากับ 29 เดือน 2 ปีมันเป็น 24 นะ บวก 5 ก็จะเป็น 29 เดือน ทีนี้เนื่องจาก 1 เดือนมี 30 วัน เราจะแปลงเป็นวันอีกทีนึงนะครับ เพราะโจทย์เขาถามเฉลี่ย ลำละกี่วันนะครับ เราก็เลยต้องแปลงเดือนจาก 29 เดือนให้กลายเป็นวัน ก็จะใช้ 30 เป็นตัวคูณนะครับ เนื่องจาก 1 เดือนมี 30 วัน เราก็เลยใช้ 29 คูณด้วย 30 ก็จะได้ 870 วัน ทีนี้ มาหาคำตอบกันดูครับว่า ใน 1 ลำเนี่ยช่างป้อม ทำใช้เวลากี่วันนะครับ เราบอกไปครับตามโจทย์ใส่ข้อมูลเข้าไปในวิธีทำก่อนครับ ช่างป้อมต่อเรือได้ 10 ลำนะครับ จาก 870 วันนะครับ ดังนั้น ช่างป้อมใช้เวลาต่อเรือลำละ ใช้ 870 ตั้ง แล้วก็หารด้วย 10 นะครับ ก็จะได้ 87 วันนั่นเองครับ 87 วันต่อ 1 ลำ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ 87 วันครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ แบบฝึกหัดในเล่มที่ 1 ป.4 ของเรานะครับ เอาไว้ไปเจอกันในเทอมที่ 2 ครับผม